วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก oppo นะครับนั่นก็คือ oppo reno 11 และก็ oppo reno 11 Pro ห้าจี สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เขาว่ากันว่าใน rate ราคานี้ให้กล้อง telephoto มาแล้วดีที่สุดด้วย จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมทดสอบให้และคลิปนี้ครับเราจะเอาน้องไปเทียบกล้องกับสมาร์ทโฟนที่ราคาแพงกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่า นั่นก็คือ iPhone 15 เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าตัวอย่างการถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างงานวิดีโอที่อัปเกรดขึ้นมาให้ถ่าย โฟร์ เค ได้แล้วทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเป็นยังไงบ้างคุณภาพในเรื่องของการเล่นเกมแบตเตอรี่การใช้งานโซเชียลทั่วไปเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้กับ oppo reno 11 ห้าจี และ oppo reno 11 Pro ห้าจี ครับทั้งสองตัวนี้ครับผมได้ทำคลิป unbox แกะกล่องไปให้แล้วนะครับในช่องตั้มยังลองกลับไปดูได้ในนั้นเราจะพรีวิวเรื่องของตัวเครื่องสีสัน spec ราคาแล้วก็ของแถมแบบคร่าวๆ spec โดยคร่าวๆของ oppo reno 11 ห้าจี มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอที่ดีมากๆเพราะว่าตัวหน้าจอของ Reno สิบเอ็ด ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆให้มาเป็นแบบเดียวกันเลยกับ Reno สิบเอ็ด Pro ห้าจี ที่ราคาหมื่นปลายๆหรือเกือบๆ สองหมื่น นั่นหมายว่าในราคาที่ถูกกว่าประมาณ ห้าพัน คุณได้แรมเท่ากันคุณได้จอเดียวกันแล้วก็เป็นจอที่ดีมากๆ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ห้าจี เทคโนโลยีผลิตแบบ หก นาโนเมตร มีโมเด็ม ห้าจี ในตัวแบบ เอส โอ ซี แล้วก็มาพร้อมกับแรมขนาด สิบสอง กิกนะครับ Storage อีก สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นแรมความจุเดียว รอมความจุเดียวเลยในปีนี้ไม่มีหมวดหมู่ย่อยแล้วนะครับถือว่าให้มาค่อนข้างดีเพราะนี่คือ spec ที่ท็อปที่สุดแล้วทั้งนี้นั้นครับตัวเขาเนี่ยสามารถอัปเกรดตัว Micro เอส ดี card ได้จากช่อง ซิม สอง ก็คือเป็น Hybrid Slot นั่นเองซึ่งหายากมากในราคานี้ที่จะสามารถอัปเกรดตัว Micro เอส ดี card ได้อย่างถัดมาก็คือตัวแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาทั้งหมด ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์ตัวสายชาร์จตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเข็มจิ้มซิมเคสฟิล์มทุกอย่างให้มาเลยในกล่องพร้อมใช้งานยังไม่พอถ้าเกิดว่าคุณ pre-order คุณก็ยังได้รับตัวกระเป๋า backpack ของเขาไปด้วยอีกหนึ่งชิ้นได้ประกันหน้าจอแตก อี วี พี อีกหนึ่งปีนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งของแถมที่เขาให้มาในกล่องแล้วก็พร้อมใช้งานเลยเนาะ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ครับให้กล้องหน้ามาเป็นความละเอียด สามสิบสอง ล้านให้กล้องหลักมาเป็น ห้าสิบ ล้านเซ็นเซอร์ใหม่เป็น Lytia หกร้อย ซีรีส์ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่กว่า gen ที่แล้วนิดนึงครับแต่ว่าได้เรื่องของการ auto focus เต็มเซ็นเซอร์มาแทนแล้วก็เลนส์ telephoto ครับสามสิบสอง ล้านซึ่งราคานี้แทบจะไม่มีใครมีกันเลยยกเว้น Oppo Reno สิบเอ็ด แล้วก็อีกหนึ่งเลนส์ครับเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลอันนี้เดี๋ยวจะมีประเด็นให้คุยกันด้วยทั้งนี้นั้นนะครับการถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอได้ในระดับ โฟร์ เค ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับใน Reno Number Series ปกติที่ไม่ใช่ตัว Pro หรือ Pro Plus ที่กล้องหน้าถ่าย โฟร์ เค ได้คุณภาพดีขึ้นมากๆในส่วนของตัวฟีเจอร์เสริมอื่นๆในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะก็จะมีเรื่องของ ไอ อาร์ Infrared มีเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับเรื่องของตัวสีสันที่เจเนอเรชันนี้ครับชื่อสีคือเท่มากอย่างสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเขียวเหนียวซับหรือว่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Wave Green นั่นเองนะครับก็จะมีความคล้ายๆกับลายคลื่นหรือว่าถ้าเป็นอีกแนวหนึ่งก็จะเหมือนมันแบบผ้าไหมอะไรเงี้ยสวยงามมากแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีว่า Rocks Grey เนี่ยชื่อว่าเทาดำดูดซับนะครับก็เป็นสีที่สวยงามมากๆในเจเนอเรชันนี้น้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่ากรัมนิดๆแล้วก็บางอยู่ที่ประมาณ แปดมิลลิเมตรเท่านั้นซึ่งนี่คือสิ่งที่ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ให้คุณได้กับราคาครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หัวข้อแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของการใช้งานกล้อง เพราะว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่ Oppo ภูมิใจมากว่ากล้องเขาแบบดีมากๆแล้วใน rate ราคานี้หาตัวจับยากมากเลยอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาคุยทีละเลนส์กัน ผมเริ่มจากกล้องหน้าก่อนแล้วกันเพราะว่าครั้งนี้กล้องหน้ามีการอัปเกรดในส่วนของความละเอียดตอนถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้มาด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าวิดีโอมันถ่าย โฟร์ เค ได้แล้วการใช้งานภาพนิ่งมันจะดีหรือเปล่า เอาตรงป่ะถ้าเกิดว่าเราเทียบคุณภาพในการถ่ายรูปของ Oppo Reno สิบ แล้วก็ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยผมว่า สอง ตัวนี้มีความคล้ายกัน แล้วก็มีความต่างกันพอสมควร อันดับแรกที่คล้ายกันเลยก็คือเรื่องมุมมอง Oppo Reno สิบ กับ Reno สิบเอ็ด เนี่ยมุมมองกว้างมาก ผมเนี่ยเอาไปเทียบกับ iPhone 15 มาเนี่ยมุมมองของเขาเท่ากันเลยกับ iPhone 15 ที่เปิดมุมมอง Super Wide Angle ในเดียวกัน Oppo ไม่ต้องเปิดมุมมองอะไรทั้งนั้นครับ เดิมๆมาคือกว้างอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเราใช้งานโหมด Portrait ถ้าเป็นพวก iPhone 15 อย่างเงี้ยเวลาเราใช้งานโหมด Portrait มันจะ crop หน้าเราเข้ามาทำให้หน้าเรามาดูอ้วนนิดนึงนึกออกปะแต่ Oppo Reno สิบเอ็ด ไม่ crop ครับความกว้างที่เราใช้งานในโหมดปกติ กับความกว้างที่เราใช้งานในโหมด bokeh หรือ Portrait หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยขนาดเท่าเดิมมุมมองเดิมหน้าเรียวหน้าชัด แล้วก็การไล่ skin tone การทำ beauty ทุกอย่างคือมาตรฐานของ Oppo เพียงแต่ว่าในเจเนอเรชันเนี้ยสิ่งที่มันแตกต่างไปก็น่าจะเป็นเรื่องของลูกเล่นมีการอัปเกรดลูกเล่นให้ฉลาดขึ้น แล้วก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น bokeh ในเจเนอเรชันเนี้ยให้มาเยอะมากแล้ว bokeh แบบเนี้ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นรองๆลงไปอย่างเช่น A series หรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครมีกันเป็น bokeh ที่แบบ Oppo หวงมากแล้วก็พยายามที่จะ keep ไว้ให้กับซีรีส์ Reno แล้วก็ตัวนี้ได้มาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเวลาไปใช้งานมาเนี่ยมันตัดขอบค่อนข้างเก่งเลนส์ถัดมาที่อยากจะคุยก็คือเลนส์หลักตัวใหม่ของเขา ห้าสิบ ล้านเซนเซอร์ตัวนี้จริงแล้วถ้าเราเทียบกับ Reno สิบ ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะเท่าไหร่แน่นอนขนาดมันใหญ่ขึ้นพื้นที่ในการ auto focus มันมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยภาพรวมนะถ้าคุณใช้ Reno สิบ อยู่ในเลนส์หลักเนี่ยภาพที่ออกมาไม่ค่อยต่างกันเยอะแล้วก็ skin tone ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเจเนอเรชันเนี้ย skin tone เขาจะออกแนวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงดังนั้นใครที่ชอบความป๊อปป๊อปอาจจะชอบตัว Reno สิบ Pro หรือ สิบ มากกว่าก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันให้ได้กลับมาใน gen นี้นะคือ หนึ่ง ละการทำ auto focus ที่แม่นยำขึ้น อาจจะเป็นการทำเรื่องของตัว skin tone หรือว่าจะเป็นความใสเคลียร์ในการถ่ายรูปกลางคืนอะไรเงี้ย noise จะค่อนข้างน้อยมากๆ คือด้วยความที่ว่าขนาดเซนเซอร์มันไม่ได้ใหญ่เวอร์ๆตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าแบบเออไปถ่ายกลางคืนมาแบบริมหาดแสงน้อยๆจะเอาอยู่มันเอาอยู่หมดนะครับหรือว่าเราไปถ่ายร้านอาหารไฟสลัวๆอะไรเงี้ยน้องก็เอาอยู่คือสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครบในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะถ่ายคนซึ่งปกติแล้ว Oppo เป็นแบรนด์ที่ถ่ายคนเก่งอยู่แล้วแต่ว่าพวกวิวพวกอาหารพวกอะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่ง gen เนี้ยเก่งขึ้นมากๆเอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบการถ่ายรูปแบบง่ายๆ ให้มันสวยเลยนะครับแล้วก็มีความแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยจากเดิมที่ Oppo ไม่เคยมีมาใน rate ราคาเนี้ยตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์แต่ว่าย้ำอีกทีนึงว่า skin tone เนี่ยอันนี้คุณต้องดูเป็นรูปๆไปนะว่าแบบเอ้ยคุณชอบ skin tone แบบนี้หรือเปล่า เพราะมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะจริงๆหรือไม่ก็ รอให้มัน optimize นิ่งก่อนก็ได้เพราะว่าผมเนี่ยได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวซอฟต์แวร์ก็อาจจะยังไม่ได้ optimize ให้มันป๊อปป๊อปมากขึ้นก็ได้อันนี้ไม่ทราบนะแต่ว่าเจอมาก็มาแชร์ได้ฟังกันอีกเลนส์หนึ่งก็จะเป็นเลนส์ telephoto หรือว่าเลนส์สามสิบสองล้าน portrait ซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นไม้ตายของเขาเลยเพราะว่าใน rate ราคานี้ไม่มีใครให้กันมาคุณภาพในการใช้งานเลนส์ตัวนี้ถามว่าดีไหมคือด้วยความที่ผมเคยใช้มาแล้วแหละผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ gen ที่แล้วอ่ะมันดีมากๆเลยแล้ว gen นี้ดีขึ้นไปอีกตรงที่ว่าหนึ่งคมชัดขึ้นมีเรื่องของการใส่ลูกเล่น portrait ที่ตัดขอบเก่งขึ้นมากๆแม้ว่าเราจะใช้งานกลางคืนก็ตามแต่หรือเวลาเราถ่ายกลางวันโดยปกติแล้วเวลาเราถ่ายกลางวันย้อนแสงหรือเวลาอะไรเงี้ยครับหน้ามันจะมืดๆนิดนึง gen นี้เปิดเงาได้ค่อนข้างเก่งเลยก็เป็นว่าเป็น character ที่พิเศษมากๆของเลนส์ telephoto แท้ๆแล้วถ้าเราไปเทียบกับเลนส์ tele ที่มัน crop มาจากเซนเซอร์เช่น iPhone 15 อย่างเงี้ยครับมันต่างกันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ depth of field ที่ได้คุณภาพที่ได้อาจจะเป็นความไกลเรื่องของการซูมอะไรเงี้ยมันดีกว่ามากๆด้วยความที่เป็นเลนส์ telephoto แท้ๆก็ลองดูอย่างภาพที่ขึ้นมาแล้วกันว่าเพื่อนชอบหรือเปล่าแต่โดยตัวผมนะผม happy แล้วอีกจุดหนึ่งที่มีคนชอบถามเข้ามาว่าพี่เลนส์ tele ตัวนี้มันซูมได้ไกลไหมคือด้วยความที่เขาออกแบบมาเพื่อการถ่าย portrait ครับถ้าคุณจะเอาไกลอ่ะเอาจริงว่ามันไกลไม่เท่ากับพวกมือถือราคาสัก สองสาม หมื่นที่มันมีเลนส์ tele หรือว่าเลนส์ซูมไกลๆระดับแบบ สาม เอ็กซ์ หรือ ห้า เอ็กซ์ อะไรพวกนี้มาให้คือถ้าเกิดคุณจะไปเทียบกับพวกแก๊ง สิบห้า Pro Max หรือ สิบห้า Pro อะไรเงี้ยมันสู้ไม่ได้เพราะราคามันถูกกว่ากันหลายเท่าตัวมากแล้วก็ระยะซูมทำการของเขาเนี่ยในระยะที่แบบกำลังสวยนะผมว่าประมาณสัก ห้า เอ็กซ์ หรือ สิบ เอ็กซ์ เนี่ยกำลังสวยเลยเดิมๆมาเนี่ยมันจะเป็นระยะประมาณ สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรระยะที่ใช้งานได้ดีสำหรับผมนะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้กำลังสวยเลยภาพกำลังชัดเลยแต่ว่าถ้าอยากไกลสุดๆเลยแล้วแบบไม่แคร์ว่าภาพมันจะแตกหรือแบบมีแสงเยอะๆให้มันเนี่ยสูงสุดที่มันทำได้คือ ยี่สิบ เอ็กซ์ ภาพที่ออกมาก็อย่างที่เห็นครับคือถ้าเป็นกลางวันน่ะหรือเป็นแบบพวกสถาปัตยกรรมบ้านเมืองอะไรเงี้ยไม่ได้เป็น detail คนนะมันเอาอยู่มันพอใช้งานได้ลองดูอย่างภาพที่ขึ้นมาแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่าสุดท้ายก็คือเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ถามว่าโหดไหมเอาตรงไหมไม่โหดคือใน rate ราคาเนี้ยหลายๆตัวก็ให้เลนส์ Ultra Wide แบบพวก สิบสาม ล้าน สิบสอง ล้านอะไรเป็นค่าเริ่มต้นกันมาแล้วตัวนี้ยังให้มา แปด ล้านอยู่ซึ่งเป็น แปด ล้านที่ใช้งานมานานมากนะมันควรจะอัปเกรดมั้งแต่ก็เข้าใจได้ว่าแบบเออเขาไม่ได้เน้น Ultra Wide เขาเน้นหลักกับเน้น tele ใครที่ชอบเลนส์ Ultra Wide ครับบอกก่อนนี่เลยราคานี้นะน้องไม่ได้โหดเลยการเอาไปใช้งานถ้าเป็นกลางวันอ่ะยังพอโอเคอยู่บางทีแบบไปถ่ายคาเฟ่อยากจะถ่ายเก็บบรรยากาศกว้างๆนิดนึงอะไรเงี้ยมันพอทำงานได้ครับแต่ถ้าคุณจะเอาแบบคมชัดกริบเอามาแต่งต่อทีหลังอะไรเงี้ยไฟมันไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้นแล้วก็บอกไว้ก่อนว่ามีข้อจำกัดเยอะเวลาเอาไปถ่ายกลางคืนด้วยเซนเซอร์มันค่อนข้างเล็กนะครับนี่คือแบบเราไม่ขายฝันนะถ้าให้คะแนนโดยภาพรวมในแต่ละเลนส์สำหรับภาพนิ่งนะเลนส์กล้องหน้าเนี่ยผมให้ประมาณสักสิบเต็มสิบแล้วกันถ้าเป็นเลนส์หลักห้าสิบล้านตัวนี้นะผมให้สักสิบ สิบแล้วกันผมไม่รู้จะติอะไรเลนส์ telephoto ตัวนี้ก็คงให้ประมาณสักห้าสิบทับสิบแล้วกัน ส่วนเลนส์ ultra wide ถ้าเต็มสิบเนี่ยให้ประมาณสักเจ็ดแล้วกันอีก part หนึ่งที่จะคุยก็คือ part ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอคือวิดีโอของ Oppo Reno สิบเอ็ด Generation เนี้ยทั้งตัวธรรมดาทั้งตัว Pro เนี่ยถ่ายได้เหมือนกันเลยก็คือ โฟร์ เค สามสิบ ทีนี้คุณภาพของกล้องหน้า ถ้าเราไปถ่ายวิดีโอมาในระดับ โฟร์ เค แล้วมาเปิดไฟล์ดูในคอมเนี่ยความรู้สึกผมนะมันคือ โฟร์ เค ที่อัด sharp ค่อนข้างเยอะแล้ว feeling มันจะคล้ายๆกับ GoPro มีความแบบเอ๊ะนี่มัน สองเค หรือเปล่านะอะไรเงี้ยอ่ะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับแล้วถ้าถามผมนะผมเป็นคนที่ใช้ โฟร์ เค อยู่บ่อยๆสำหรับผมเนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ยมันคล้ายๆ สองเค มากกว่า สี่เค แต่ว่าเสียง frame rate หรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งแต่ถามว่า perfect ไหมก็คงไม่ ถ้าจะเอาความลื่นไหลสีสันอะไรพวกนี้มันพอให้ได้ แต่ว่าก็จะมีจุดติอยู่เช่นกลางคืนอย่างเงี้ย frame rate ก็จะ drop ลงนิดนึง หรือว่าเวลาเราใช้งานพวกเอฟเฟกต่างๆ อย่างเช่นการทำ bokeh อะไรเงี้ยถ้าเป็น bokeh ปกติเนี่ยคุณก็จะได้ Full เอช ดี แต่ถ้าเป็น bokeh ที่มันดูดสีด้วย หรือเป็น bokeh แบบ เอ ไอ Color Portrait เอ ไอ Bokeh Fair Portrait ที่เป็น bokeh ดวงใหญ่ๆเนี่ยก็จะ drop quality ลงมาเหลือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ตอนพรีวิวเนี่ยก็จะมีอาการแบบกระตุกกระตุกนิดนึง ลองดูตัวอย่างภาพ ลองดูอย่างวิดีโอที่ผมถ่ายมาแล้วกันนะว่าจากกล้องหน้า โฟร์ เค ของเขาเนี่ยคุณ happy หรือเปล่า โดยภาพรวมครับถ้าให้คะแนนนะ ผมให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ในฝั่งของวิดีโอกล้องหลังครับวิดีโอกล้องหลังเองเนี่ยถ้าเอาเลนส์หลักนะผมชอบมาก คือตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยโหวิดีโอเลนส์หลักของ Oppo Reno สิบ มันโหดซ้ำนี่เลยบอก คือไม่ได้คาดหวังเนอะว่าแบบวิดีโอกล้องหลังของ Oppo Reno สิบเอ็ด มันจะดีได้ขนาดนี้ คือดีทัดเทียมกันได้เลยกับรุ่นพี่ก็คือ Reno สิบเอ็ด Pro คือมันดีมากครับ มันดีจนแบบตกใจอะ่ะ เวลาเราไป record วิดีโอ โฟร์ เค มาเนี่ย อย่างที่บอกครับว่าถ้ามันเป็นแบบวิดีโอ โฟร์ เค ที่มันแบบ bitrate แตกๆ หรือแบบอัด sharp เยอะๆ ผมอะทำงาน โฟร์ เค มาตลอดเวลา ผมก็เลยแบบมีสายตาที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนิดนึงกับ โฟร์ เค เนาะ ผมก็จะแยกได้ว่าแบบอันนี้คือ โฟร์ เค ที่แบบใช้งานได้แค่ในระดับ Reel ใช้งานได้แค่ในระดับแบบ TikToker แต่ถ้าแบบมาทำยูทูบเบอร์ซึ่งแบบคนที่เสพคอนเทนต์ YouTube อะเขาต้องการคุณภาพที่มันสูงมากๆ มันให้ไม่ได้นะอ่ะผมก็จะบอกเลยว่าไม่ได้ แต่กล้องหลักตัวนี้ไม่ใช่ คือกล้องหลักตัวนี้หนึ่งละเซนเซอร์ไม่ได้ใหญ่มาก เวลาเราเข้าใกล้อะไรเนี่ยครับมันเข้าใกล้ได้ง่าย สอง bitrate ที่ออกมาหรือสีสันที่ออกมา ผมบอกเลยว่าแบบเกินราคา เอาจริงผมชอบสำหรับเลนส์หลักนะ ถ้าเทียบกับรุ่นพี่ผมให้เลยแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยส่วนเลนส์ telephoto กับเลนส์ ultra wide ถ้าเราอยากใช้ในงานวิดีโอจะต้องตั้งคุณภาพให้เป็น Full เอช ดี สามสิบ ถ้าเราตั้ง โฟร์ เค แล้วเราซูมเนี่ยมันจะเป็นการใช้ดิจิตอลซูมจากเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน แล้วมันจะซูมได้แค่ประมาณ สิบ เท่า ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพที่ออกมาก็จะแตกๆนิดนึงนะครับ ถ้าอยากใช้คุณภาพหรือว่าได้ภาพดีๆนะจากเลนส์ซูมกับเลนส์ ultra wide เวลาถ่ายวิดีโอต้องมาที่ Full เอช ดี เท่านั้นนี่บอกไว้ก่อนเลย คุณภาพถ้าไล่ตั้งแต่ Ultra Wide หลักแล้วไปซูมไกลๆเนี่ยคือใน rate ราคานี้ครับมันไม่มีใครมีเลนส์ซูมกันแล้วเวลาเราใช้เลนส์ซูมตัวเนี้ยต่อให้มันเป็นคุณภาพแบบ Full เอช ดี อ่ะแต่มันก็ดีกว่าซูมในเซนเซอร์ระดับ โฟร์ เค จากเลนส์ห้าสิบ ล้านหรือเลนส์ร้อยล้านเหมือนตัวอื่นแน่นอนให้คะแนนนะในซูมวิดีโอ Full เอช ดี ผมให้ประมาณสัก แปด เต็ม สิบ แล้วกัน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ใช้งานได้แต่ไม่ได้โหด ส่วนเลนส์ Ultra Wide โอ้โหอันนี้หนักเลย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะให้วิดีโอ Ultra Wide สัก หก เต็ม สิบ แล้วกัน คือใน rate ราคานี้ครับ หมื่นห้าพัน เนี่ย ถ้าแบบเราไปเทียบกับเจ้าตลาด หรือแบบไปเทียบกับ iPhone ที่มันเก่งวิดีโอ Ultra Wide มากๆ แล้วผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ Ultra Wide ด้วยแล้วเนี่ย คือภาพแตก depth ไม่มีถ่ายกลางคืนแล้วแบบ noise ขึ้นแบบระยิบระยับมากก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าใครชอบใช้งานเลนส์ Ultra Wide ในรูปแบบของวิดีโอ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ คุณภาพนี่คือต่อให้เราถ่ายเป็น Full เอช ดี อะแต่ว่าเวลามองด้วยสายตา มันประมาณแบบ เอช ดี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นเอง แล้วก็ เวลาเราไปถ่ายกลางคืน น้องจะมีอาการแบบภาพย้วยๆโยโย่นิดนึงก็เออโอเค ถ้าจะใช้งานวิดีโอก็แนะนำเป็นเลนส์หลักหรือเลนส์ tele หรือกล้องหน้า ultra wide เอาเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันถ้าคุณจะใช้ ทีนี้มักจะมีน้องๆ ฝากถามกันเข้ามาอีกว่า IG Story ลื่นไหม
สวัสดีครับ นี่คือ IG Story จาก Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี นะครับ อันนี้ลองใส่เอฟเฟกต์เป็นน้องชานมไข่มุกดูนะ ได้ปะจ่อเข้ามาใกล้ๆ เอฟเฟกต์ track หน้า Strawberry ได้ปะ เอฟเฟกต์น้องแวววาว เป็นไง ได้ไหม
ถัดไปก็จะเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้งานทั่วๆไปของน้องเขานะครับว่าเอ้ยใช้งานโซเชียลมีเดียหรือใช้งานทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันดีหรือเปล่าคุ้มค่าไหมถ้าจะซื้อมาเล่นโซเชียลมีเดียอันนี้บอกก่อนนิดนึงว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นเครื่อง demo หรือว่าเครื่อง prototype นะครับซอฟต์แวร์มันยังไม่ได้เสถียรมากมายนะก็เอามาแชร์ได้ฟังกันก่อนว่าเออเท่าที่อยู่กับผมมา หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยกับซอฟต์แวร์ beta แบบเนี้ยมันประมาณนี้นะแล้วเครื่องขายจริงผมค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตแล้วมันจะดีขึ้นกว่านี้ด้วย แต่ว่าแชร์ไว้ก่อนว่าเจออะไรมาดีอะไรไม่ดีชัดเจนไปโอเคไหมอย่างแรกที่ผมรู้สึก happy ก่อนเลยนะก็คือตัวจอใหญ่แบตอึดแล้วก็ชาร์จเร็ว สาม อย่างนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบความสุขในการใช้งานสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องอ่ะมันแบบเต็มอิ่มมากๆอ่ะคือด้วยความที่ว่าราคาเขาถูกกว่ารุ่นพี่ด้วยแหละ ห้าพัน บาท มันอิ่มเอมมากในการใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าคุณจะซื้อมาใช้อ่ะด้วยราคาของมันด้วย spec ของมันอ่ะมันดีมากๆ แต่ว่าถ้าคุณไปเทียบกับ Oppo Reno สิบ Oppo Reno สิบเอ็ด กับ สิบ เนี่ยความ smooth ในการใช้งานโซเชียลมีเดียสำหรับผมนะแทบจะไม่ต่างกันเลยเหมือนกันเป๊ะๆทีนี้การใช้งานอื่นๆ เช่นการแบ่ง สอง หน้าจอ การดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้มันดีมากเว้ยมีอยู่หนึ่งเรื่องที่ผมชอบในตัว Reno สิบเอ็ด คือจริงๆแล้วผมชอบแบบนี้ตั้งแต่ Reno สิบ แล้วก็คือมันให้ลำโพงคู่มาถามว่าทำไมการให้ลำโพงคู่มาผมถึงให้ความสำคัญกับมัน เพราะลำโพงคู่ใน Reno สิบเอ็ด เป็นรุ่นเดียวเลยที่มี Reno สิบเอ็ด เอฟ รุ่นน้องไม่มี Reno สิบเอ็ด Pro ไม่มีเป็นลำโพงเดียว ตัวนี้คือตัวเดียวที่เป็นลำโพงคู่ และคุณได้ฟีเจอร์ boost เสียง สามร้อยเปอร์เซ็นต์จากรุ่นน้องมาด้วย oh my god คือฟีเจอร์เรื่องของการฟังเพลงหรือเรื่องของการดูหนังอ่ะคือแบบเขาให้มาเต็มมากให้มาเยอะกว่ารุ่นพี่ด้วยซ้ำอ่ะแล้วถามว่าทำไมถึงไม่คุ้มอ่ะคุ้มครับ <laughs> ถ้าคุณชอบดูหนัง คุณชอบฟังเพลง คุณมาจัด Oppo Reno สิบเอ็ด ได้เลย จริงๆ มันดีสุดแล้วเว้ย แต่ว่ามันก็จะมีจุดติอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของการดูหนังผ่าน Netflix อย่างเงี้ย Netflix มันเป็น แอล วัน แต่ว่ามันไม่สามารถดูแบบ เอช ดี อาร์ ได้ทั้งที่จอมันรองรับ เอช ดี อาร์ คุณก็ต้องไปดูคอนเทนต์ในแอปอื่น อาจจะเป็น YouTube ก็ได้ หรือจะเป็นแอปอื่นก็ได้ อีกด้านหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็น่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ ซึ่งอันเนี้ย Oppo เขาพยายามที่จะผลักดันแม้ว่าจะเป็นรุ่นราคาถูกของเขา คุณจะได้อัปเดต สี่ เวอร์ชันห้า ปี เข้ามาพร้อมกับ Android สิบสี่ ถูกปะคุณก็จะได้อัปเดตไปอีก สี่ เวอร์ชันอันนี้คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะ แต่สำหรับผมอะคือแบบมันได้ใช้งานจนถึง Android สิบแปดอะแล้วนี่คือ Oppo เขา confirm ให้ว่าให้มาเลย สี่ สี่ นี่คือโคตรโหดแล้วนะครับ patch อีก ห้า ว้าว ผ่านเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ยังไม่พอ Color โอ เอส สิบสี่ ที่เขาใส่ให้ใหม่ใน Android สิบสี่ ตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกนิดนึงว่ามีฟีเจอร์เทพๆอีกเยอะมาก แต่เอาง่ายๆก่อนตัวนี้มีฟีเจอร์ที่เขา boost สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มันดีขึ้น ในกรณีที่เราอยู่รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือลอดใต้สะพานใต้ทางด่วนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า Link Boost แล้วก็ตัวเสาสัญญาณของ Oppo Reno สิบเอ็ด Series เนี่ยครับเป็นแบบ สาม ร้อยหกสิบ องศาทำให้พื้นที่ในการรับสัญญาณหรือว่าจุดโหว่ของการรับสัญญาณเนี่ยน้อยลงมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมว่าได้ใช้งานกันแน่ๆสำหรับบางท่านที่อาจจะเป็นแบบคนขับรถทำงานที่แบบจะต้องเดินทางบ่อยๆแล้วมีปัญหาว่าเข้าลิฟต์แล้วสัญญาณหายหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมี Link Boost ให้โคตรแจ่มเลยแล้วก็ Oppo เนี่ยได้ทดสอบแล้วนะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงในประเทศไทยกับ สาม เครือข่ายใหญ่ๆ ข้อดีของการใช้งานโซเชียลมีเดียการใช้งานทั่วไปใน Oppo Reno สิบเอ็ดอ่ะมันแบบผมไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่าสำหรับคุณแต่สำหรับผมอ่ะคือมันมันให้มาครบแล้วอ่ะเท่าที่มือถือ rate ราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน จะให้คุณได้อยู่ใน Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็มาแชร์ได้ฟังกันสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับแบตเตอรี่ในระหว่างวันพอไหมเหรอสำหรับผมนะพอคือแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์และ Oppo Reno สิบเอ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะสุดรุ่นพี่ของเขาอย่าง สิบเอ็ด Pro ให้มา สี่พันหกร้อย ผมได้ทดสอบแล้วจริงๆนะครับว่าใช้เวลาในการชาร์จนานแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนตอนที่ผม test เนี่ยผมไม่ได้ test จากศูนย์นะก็เลยทำให้มัน drain จนแบบน้อยสุดก็คือประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ จากแบตเตอรี่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้เวลาประมาณ สาม นาทีโคตรเร็วคุณลองนึกสภาพคุณตื่นมาแล้วคุณไม่ได้ชาร์จแบตแล้วคุณมีเวลาแค่สามนาทีดิคุณจิ้มจึ๊ก ขึ้นมาเลยครับโคตรไวนะครับถ้าเกิดว่าคุณชาร์จต่ออีกนิดนึง สิบสอง นาที คุณจะได้แบตเตอรี่มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ด นาที คุณจะได้แบตเตอรี่มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง นาที คุณจะได้แบตเตอรี่มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด นาที คุณจะได้แบตเตอรี่มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาที คุณจะได้แบตเตอรี่มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรเยอะนะจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะมาเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาทีได้แบตเตอรี่มา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับภายใน สามสิบเก้า นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันจะเริ่มช้าแล้วก็เป็นปกติของตัว fast charge นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเริ่มช้าตั้งแต่ แปดสิบ แล้วแหละแต่ตัวนี้ถ้าคุณจะเอาต่อนะและเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สี่สิบเจ็ด นาที นี่คือ fast charge ของเขาจริงๆ โดยส่วนตัวผมนะความเร็วระดับนี้โคตรพ่อโคตรแม่เร็วอยู่แล้วนี่ลองดูชาร์ตที่ผมทำไว้ให้แล้วกันว่าคุณ happy ไหมกับความเร็วระดับนี้ซึ่งผมโคตร happy หัวข้อถัดไปที่อยากคุยจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมแน่นอนครับว่าเด็กผู้ชายอย่างเราซื้อมือถือมาหนึ่งเครื่องก็ต้องเล่นเกมแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมจ๋าๆนะครับเอาไปเล่นเกมมาครับถ้าเป็นเกมระดับเบาๆน้องเอาอยู่หมดนี่บอกเลยว่า spec ขนาดนี้เกมเบาๆเนี่ยสบายมากนะครับแต่ว่าปัญหาที่ผมเจอมาคือตอนนี้เราเล่นด้วยซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว beta ดังนั้นความเสถียรความ smooth อะไรทั้งหลายแหละมันอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าในอนาคตมันนิ่งหรือมันเล่นดีกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับเริ่มจากตัว อาร์ วี ก่อนแล้วกัน อาร์ วี setting ที่ปรับได้คือกราฟิกระดับสูง frame rate เป็น หกสิบ frame rate ไม่สามารถเปิดสูงมากได้นะเพราะว่า ซี พี ยู เขากักไว้ <laughs> โดยรวมครับถ้าเล่นแล้วแบบไม่ได้อัดหน้าจอหรือว่าไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยเนี่ยมันจะเกาะอยู่ประมาณแบบ หกสิบ เฟรมอาจจะมีบ้างนะครับที่แบบว่า frame rate แกว่งนิดหน่อยเวลาบวกกันโบ๊ะบะอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น อาร์ วี มันจะ หกสิบ frame rate เกาะๆปัญหาในการเล่นเกม อาร์ วี จริงแล้วถ้าเล่นสัก สองสาม ตาเนี่ยไม่ค่อยมีมันจะไปเจอคือเวลาเครื่องมันร้อนมากๆหลังจากที่เราเล่นผ่านไปแล้วแบบสี่ตาอะไรเงี้ยคือ frame rate มันจะ drop ลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบ เฟรมนะครับแล้วมันก็จะอยู่ยาวไปเลยจนจบ Oppo เขาจะเหมือนมีซอฟต์แวร์พิเศษบางอย่างในตัว game mode ที่มันจะมาตัดการทำงานของตัวเกมลงเพื่อที่ว่าไม่ให้เครื่องมันร้อนเกินไปถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แต่มันก็ไม่ได้ฟินแล้วนึกออกปะก็แชร์ได้ฟังกันว่าในซอฟต์แวร์ beta ที่เราเล่นอยู่นี้ผมเจอปัญหานี้ใน อาร์ วี นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมียกเว้นว่าแบบมันเล่นนานจริงๆหรือมันอยู่กลางแดดเครื่องมันร้อนมากจริงเนี่ยมันถึงจะมีอาการนี้ได้เห็นอีกเกมหนึ่งที่ไปลองเล่นมาก็จะเป็นตัวเกม PUBG Mobile นะครับ PUBG Mobile เนี่ยเราเปิดกราฟิกเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate เป็น Ultra ได้หรือว่า สี่สิบห้า เฟรม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำนะให้ปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดเพื่อจะได้เล่นแบบ หกสิบ เฟรม ตัวเกม พับจี เนี่ยจริงๆแล้วเล่นได้นะแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้โหดมากคือ frame rate เนี่ยมันจะอยู่ที่ หกสิบ แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะ drop ลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบห้า ถ้าไม่ได้อยู่ในฉากที่มันโหดมากๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า แต่ว่าความ smooth ตอนเล่นเนี่ยมันไม่ได้ลื่นมาก อันนี้บอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่เล่นเกม พับจี ว่าถ้าจะซื้อไปเพื่อเล่น พับจี นะตัวนี้ยังไม่ได้ smooth เวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่มันได้กลับมาในเกม พับจี คือหน้าจอมันใหญ่ตัวแบตเตอรี่มันอึดแล้วก็มันมีลำโพงคู่ทำให้สามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้ในเกม พับจี อีกอย่างคือ gyroscope ในเกม พับจี ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ค่อนข้างดีนะครับก็มาแชร์ได้ฟังกันว่ากับราคาประมาณนี้ซึ่งโดยปกติแล้วเราควรเล่นเกม พับจี ได้ลื่นกว่านี้นะตัวนี้ซอฟต์แวร์ beta ที่ผมเล่นอยู่มีปัญหากับเกม พับจี นะครับอีกเกมหนึ่งที่ไปเล่นมาก็จะเป็น Arena Breakout กราฟิกที่เราปรับใน Arena Breakout เนี่ยครับก็จะเป็นกราฟิกเรียบเนียนนะครับ frame rate เป็น Ultra นะครับเกมนี้เนี่ยจริงๆมันลื่นนะค่อนข้างที่จะดีกว่า พับจี ด้วยซ้ำไปก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์เกมหรือเป็นที่เกมที่มันไม่ได้ optimize ให้กับ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ หรือ Oppo Reno สิบเอ็ด นะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นยาวๆนะเล่นได้คือถ้าเกิดเราปรับกราฟิกให้มันต่ำเนี่ยเกมนี้ Arena Breakout ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็แรมที่มันใช้ในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวสมาร์ทโฟนคือสมาร์ทโฟนมาให้แรมมา สิบสอง กิก Arena Breakout เป็นเกมที่ต้องใช้แรมเยอะในการเปิด map ไอเนี่ยใช้งานได้ดังนั้นใครจะซื้อไปเพื่อเล่น Arena Breakout นะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี gyroscope ดีจอสวยจอใหญ่หาศัตรูง่ายรวมถึงแยกเสียงซ้ายขวาได้เพราะว่าเป็นลำโพงคู่เกมสุดท้ายที่เราไปเล่นมาก็จะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ Genshin Impact เนี่ยเราปรับกราฟิกเป็นต่ำแล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ เฟรมโดยรวมเนี่ยกราฟิกในเกมนี้มันก็พอจะเล่นได้แล้วแหละถ้าเป็นแบบ Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ แต่ว่าก็จะไม่ได้ลื่นมากมันเหมือนกันเลยกับ Oppo Reno สิบ เมื่อปีที่แล้วคือเกมนี้มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายไปนิดนึงกับมือถือราคา หมื่นห้าพัน ถ้าคุณอยากเล่น Genshin Impact ให้ลื่นผมจะแนะนำให้เพิ่มเงินไปเอาแบบพวก Reno สิบ Pro อ่ะซึ่งคุ้มกว่ามากๆเพราะว่าโดยปกติแล้ว Genshin ก็ต้องแบบพวก Snap ตัวบนๆหรือ Dimensity แปดพัน ซีรีส์ขึ้นไปนะครับถ้าใครจะซื้อไปเพื่อเล่น Genshin ต่อให้ปรับต่ำแล้วเนี่ยนะครับมันเล่นได้ครับแต่มันเล่นไม่ลื่นถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมผมจะแนะนำเลยนะว่าให้ขยับจาก Oppo Reno สิบเอ็ด ไปเป็น สิบเอ็ด Pro จะคุ้มกว่าเพราะ Reno สิบเอ็ด ให้ spec มาเป็นระดับแบบ mid range แต่ สิบเอ็ด Pro เนี่ยให้ spec มาในระดับแบบเรือธงเลยปีที่แล้วที่ผมเล่น Reno สิบ เนี่ย spec ด้อยกว่านี้คล้ายๆกันแต่ว่าแรมน้อยกว่ากับลื่นกว่านี้ก็เลยเอออยากจะมาแชร์ให้ได้ฟังกันก่อนว่าถ้าในอนาคตมันอัปเดตแล้วมันดีขึ้นเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้แต่วันนี้เรา test มันเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกไว้ตามนี้แบตเตอรี่ตอนเล่นเกมกับความร้อนอันนี้ค่อนข้างดีดีกว่า Reno สิบ พอสมควรนะอย่างเราไปเล่นเกมเบาๆมาอย่างพวก อาร์ วี หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบคุณอยู่ในที่ที่มันแบบมีแอร์เย็นๆมี Wi-Fi ให้หรือว่าเล่นเกมที่มันแบบเบาๆไม่ได้บันทึกหน้าจอไปด้วยอะไรเงี้ยครับแบตอึดมากนะแปลกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเค้นมันเยอะๆเช่นไปเล่นเกมหนักๆอย่าง Genshin แล้วก็แบบเล่นไปบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมีความต่างกันเยอะมากนะระหว่าง สิบถึงสามสิบ ความร้อนที่วัดได้สูงสุดก็ประมาณ สี่สิบสี่ องศานะร้อนไหมผมว่าร้อนแล้วก็จากการใช้งานจริงของผมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์ beta ด้วยหรืออาจจะเป็นเพราะตัวเครื่องที่มันบางหรือจะเป็นเพราะ Dimensity นี่ผมไม่ทราบแต่ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยอุ่นค่อนข้างง่ายเวลาเราใช้งานมือถือที่เป็นแบบพวก Dimensity เจ็ดพัน อ่ะมันจะต้องผ่านอีกประมาณสักสักยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีอ่ะแล้วเราไถ feed ผ่าน ห้าจี แล้วมันจะรู้สึกอุ่นๆ แต่ตัวเนี้ยประมาณสัก สิบ นาทีอ่ะเราจะรู้สึกอุ่นๆมือละ แต่ถามว่าความร้อนสูงสุดของมันเยอะไหมไม่เยอะแต่มันเริ่มอุ่นไวให้เราได้รู้สึกง่ายนะครับต่อให้เราใส่เคสแล้วอ่ะคุณยังรู้สึกได้เลยว่ามันอุ่นๆ อันนี้ก็มาแชร์ได้ฟังกันอีกว่าความร้อนเขาเป็นแบบนี้ น่าจะประมาณนี้สำหรับตัว Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี หลังจากที่ไปอยู่กับน้องเขามาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับทั้ง part กล้อง part วิดีโอ part ใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไป หรือว่าจะเป็น part การเล่นเกม ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกันและอยากจะมาแชร์นิดนึงเนาะก็คือ Oppo Reno สิบเอ็ด Pro ห้าจี คือ Reno สิบเอ็ด Pro เนี่ยราคาเขาจะแพงกว่า Reno สิบเอ็ด อยู่พอสมควร Reno สิบเอ็ด เขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะ สิบเอ็ด Pro เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือราคาเต็มยังไม่รวมส่วนลดนะครับ spec ที่เราจะได้ไปหน้าจอครับขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เอช ดี อาร์ เท็น plus panel เป็น AMOLED เหมือนเลยกับรุ่นน้องอย่าง Reno สิบเอ็ด แต่ว่าไส้ในอย่างอื่นเนี่ยไม่เหมือนกัน ซี พี ยู ที่เขาให้มาครับเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย แล้วก็ RAM เนี่ยให้มา สิบสอง กิก Storage ให้มาเยอะกว่ากันเท่าตัวครับจาก สองร้อยห้าสิบหก ในรุ่นน้อง อัพขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะอัปเกรดตัว micro เอส ดี card ได้นะนี่บอกไว้ก่อนนะครับตัวมิลลิแบตเตอรี่ให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมแต่ว่าได้เพิ่มมาคือตัว fast charge รุ่นน้อง fast charge หกสิบเจ็ด รุ่นพี่ fast charge แปดสิบ วัตต์ รุ่นน้องใช้เวลาในการชาร์จศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง ห้าสิบ นาทีนะรุ่นพี่ครับใช้เวลาในการชาร์จศูนย์ถึงร้อยประมาณ ยี่สิบแปด นาที คือเร็วมากแม้ว่ามิลลิแบตจะน้อยกว่า แต่ว่าใช้งานจริงผมบอกเลยนะ เหมือนรุ่นพี่จะแอบอึดกว่าด้วยอ่ะในส่วนของตัวกล้อง Oppo Reno สิบเอ็ด Pro เนี่ยครับจะให้กล้องที่โหดมากกว่ารุ่นน้องเขาอีก step หนึ่งอย่างกล้องหน้าเนี่ยนะครับเลข spec อาจจะเหมือนกันเนาะสามสิบสอง ล้านแต่เป็นกล้องหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์แบบพวก Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า เทพมาก กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายได้ถึงขั้นแบบมุมมอง Ultra Wide ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือจะเป็น crop เข้ามาแบบ สอง เอ็กซ์ เหมือนกับพวกเรือธงเขาอะมีมาให้นะครับ ส่วนกล้องหลังครับ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ถ้าเกิดคุณเอาเลขนี้ไปค้นคุณจะค้นพบว่ามันเคยอยู่ในไฟล์ เอ็กซ์ ห้า Pro ซึ่งราคาแบบ สามสี่ หมื่น ตัวนี้ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ คือเซ็นเซอร์แม่งแบบโหดมาก แล้วก็เลนส์ telephoto สามสิบสอง ล้าน เลนส์ ultra wide แปด ล้าน ที่มันเหมือนกับรุ่นน้องเนี่ยมีแค่เลนส์ tele กับเลนส์ ultra wide ส่วนเลนส์อื่นไม่เหมือนเลย แล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบโหกล้องแม่งแบบ is the best มาก คือกล้องแม่งแบบโหดเกินไปอ่ะกับราคาเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นตัวอย่างภาพมาให้ดูกันว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยโหดแค่ไหน คือเทียบกับ iPhone 15 อย่างเงี้ยสงสาร iPhone 15 คิดดูดิ กล้องหน้าของ Reno สิบเอ็ด หลาย ๆ รูปนะ มันพอจะสู้ได้กับ iPhone 15 แต่ Reno สิบเอ็ด Pro อ่ะราคาเขาถูกกว่า iPhone 15 เนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาท แต่มันสู้ได้เลยครับ ทั้ง Dynamic Range ทั้งความกว้าง ขาดอย่างเดียวคือ Auto Focus แต่อย่างอื่นอ่ะจะเป็นลูกเล่นโบกง bokeh อะไรเงี้ยคือมันสู้ได้หมดเว้ยแบบคุณภาพคือแบบชัดเจนเลยครับว่านี่คือน้องๆเรือธงก็เลยมาแชร์ได้ฟังกันว่าถ้าคุณจะไปใช้ในการถ่ายรูปกล้องหน้าแม่งโหดมาก ยังไม่พอครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ที่มีกันสั่น โอ ไอ เอส โคตรพ่อโคตรแม่โหดโหดแบบโหดจริงโหดจังทั้ง Dynamic Range ทั้ง Skin Tone อย่างที่เล่าไปครับว่าผมเนี่ยชอบ skin tone ที่มันแบบมีความป๊อปป๊อปวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ซึ่งเมื่อก่อน skin tone ป๊อปป๊อปอ่ะมันจะอยู่ในรุ่นเริ่มต้น แล้วพอเป็นรุ่นพี่อย่าง สิบ Pro อย่างเงี้ยความป๊อปมันจะหายไป มันจะเป็นความแบบผู้ใหญ่นิดนึง แต่ gen เนี้ยคือมีความป๊อปเหมือนวัยรุ่นแล้วผมชอบ แล้วแบบ Dynamic Range ที่ออกมาถ่ายย้อนแสง การเก็บเงา ดี อาร์ หรือการที่แบบคุณจะถ่ายเป็นแบบโหมด pro อะไรเงี้ยคือแบบโหมันมันใช่เลยครับ ถ้าคุณชอบถ่ายรูปนะ แล้วแบบคุณไม่แคร์ว่ามันเป็นลำโพงเดี่ยวนะ คุณจัดได้เลยเว้ย กล้องถ่ายรูปคือดีจริงทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมชอบมาก ส่วนเลนส์ซูม tele นะมันอาจจะดูเหมือนกับรุ่นน้องเนาะแต่พอไปใช้งานจริงมาครับแตกต่างกันเยอะมากทั้งแบบเวลาเราถ่ายย้อนแสงนะครับความคมชัดการทำ reduce noise ต่างกันเยอะมากจริงๆ คือถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่ารุ่นน้องแม่งแบบเออว่ะมันตามราคาจริงๆว่ะ ห้าพัน ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณจะให้มันเหมือนกันเหรอมันเป็นไปไม่ได้ แล้วอีกอย่างคือเวลาเราใช้เอฟเฟกต์เยอะๆครับเช่นการทำ bokeh หรือว่าจะเป็นการทำแบบ เอ ไอ Optimize Scene หรือจะเป็นแบบการทำ เอ ไอ Color Portrait Bokeh Flare Portrait ซึ่งมันทำยากมากๆเนี่ยเราต้องถ่ายรัวๆเนี่ยรุ่นน้องเนี่ยมันจะถ่ายรัวๆได้ประมาณ สาม รูปเราต้องหยุดให้มันแป๊บหนึ่งไม่งั้นจะคิดนาน แต่รุ่นพี่อย่าง Reno สิบเอ็ด Pro เนี่ยคุณยิงไปเลยครับผมลองแกล้งมานะแบบยิงถ่ายแป๊ะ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 จากการทำ เอ ไอ Color Portrait แล้วก็ เอ ไอ Bokeh Flare Portrait ซึ่งมันทำยากยิงไปเลยแบบ ห้าหก รูปอ่ะมันไม่มีการรอเลยครับมันให้คุณยิงไปเลยเดี๋ยว process เองคือด้วยความที่แบบ ซี พี ยู เขาแรงกว่ารุ่นน้องแบบเท่าตัว มันก็เลยทำให้แบบเวลาเราใช้งานฟีเจอร์โหดทั้งการถ่ายวิดีโอก็ดีการถ่ายรูปก็ดีจากเลนส์หลักจากเลนส์ ultra wide จากเลนส์ tele เนี่ยนะครับคุณภาพก็จะดีกว่าความเร็วก็จะเยอะกว่า หรือแม้กระทั่งแบบเลนส์ ultra wide อย่างเงี้ย ultra wide ให้มา แปด ล้านนะคือแบบผมไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำอ่ะแต่เอาไปถ่ายรูปมาครับคือแบบเฮ้ยมันเซ็นเซอร์เดียวกับรุ่นน้องจริงปะเนี่ยทำไมมันดีกว่ากันเยอะจังวะ คือถ้าให้คะแนนในแต่ละเลนส์นะครับ เลนส์กล้องหน้าเนี่ยผมให้เลยแบบ สิบ สิบ ขาดอย่างเดียวคือ auto focus เลนส์ราคานี้ควรจะมีนะครับ แต่คุณภาพการทำมุมมองกว้าง การแคบการ crop คือมันดีมาก ส่วนเลนส์หลักโหผมให้เลยแบบร้อยเต็มสิบผมชอบมาก คนอื่นอาจจะหาว่าอวยก็ได้นะ แต่ว่าเลนส์หลักมันแบบมันดีจริงเว้ย ต้องลองไปลองเล่นที่ช็อปใกล้บ้านก็ได้ครับ คือเลนส์หลักอ่ะมันแบกทุกอย่างเลย ส่วนเลนส์ tele perfect เหมือนกัน แม้ว่าเซนเซอร์จะเป็นตัวแบบรุ่นน้อง แต่คุณภาพคือดี ให้คะแนนประมาณสัก สิบ สิบ แล้วกันเลนส์ราคานี้นะ สองหมื่นเนี่ยมันเริ่มมีละบางตัวที่ให้เลนส์ tele มา แต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยไม่มีใครมีกันเนาะ ส่วนเลนส์ ultra wide เนี่ยดีไหมดีครับ ก็ให้ประมาณสัก เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกัน หรือไม่ก็ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ เนาะ เพราะว่า rate ราคาเนี้ยมันควรจะได้ ultra wide ที่ดีกว่านี้ แต่ถามว่าใช้งานดีไหมพอได้จริง ๆ แล้วก็จุดหนึ่งที่มันดีกว่าก็คือเรื่องของการเล่นเกม อย่างที่เล่าไปครับว่า spec ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย AnTuTu เนี่ยถ้าเทียบกันนะ รุ่นน้องประมาณ ห้าแสน กว่าๆเกือบเกือบหกแสนไอเนี่ยเกือบเกือบล้านห่างกันเท่าตัวเลยครับ คือคืออย่าเทียบเลยการเล่นเกมมันมันคนอีก step หนึ่งแล้ว เอาไปเล่นเกมมาอย่าง RoV อย่างเงี้ย PUBG อย่างเงี้ย Genshin อย่างเงี้ยคือแบบไหลลื่นหมด Arena Breakout อย่างเงี้ยที่เรา test กันมาแล้วแบบต้องมาคอยนั่งลุ้นกับรุ่นน้องรุ่นพี่ไม่ต้องลุ้นแม่งโหดจริง ใครที่ชอบการเล่นเกมนะ มารุ่นพี่ดีกว่า แต่ว่าด้วยซอฟต์แวร์ที่ผมเล่นอยู่ยังเป็นซอฟต์แวร์ beta PUBG แบบ เก้าสิบ มันยังเปิดไม่ได้ ซึ่งจริงแล้ว ซี พี ยู ตัวนี้มันเปิดได้ หรือจะเป็น Arena Breakout หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ยก็ยังเปิดไม่ได้ หรือจะเป็น Genshin ที่แบบว่าเออเราอยากจะปรับสูงดูอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยไหวนะครับปรับกลางเนี่ยกำลังดีละสำหรับตัว Reno สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะก็มาแชร์ได้ฟังกันสำหรับการใช้งานน้องเขา สีของทั้งสองรุ่นนี้ก็ไม่เหมือนกันอย่างรุ่นน้องเนี่ยครับจะเป็นสีเขียวเหนียวซับแล้วก็สีเทาดำดูดซับก็คือมีดำกับเขียวนั่นเอง ส่วนรุ่นพี่อย่าง Oppo Reno สิบเอ็ด Pro เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง สีครับก็คือสีขาวไข่มุก Pearl White แต่ว่าเขามีชื่อภาษาไทยเท่ๆเลยนะว่าขาวไข่มุกจุซับแล้วก็ตัวสีเทาดำหรือว่า Rock Gray เนี่ยชื่อว่าเทาดำดูดซับฝาหลังเนี่ยหรือว่าวัสดุการจับถือเนี่ยอันนี้บอกนิดนึงนะว่าตัว Reno สิบเอ็ด Pro เนี่ยจะจะจับถือแล้วมันจะ solid มือมากกว่า แล้วก็ผิวข้างหลังของเขาเนี่ยจะมีความเป็นด้านๆเหมือนกับพวก iPhone สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max แต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยจะเป็น feel แบบ สิบห้า หรือ สิบห้า Plus จะมีความแบบเงาเงาๆนิดนึงอ่ะอันนี้ก็มาแชร์ได้ฟังกันในเรื่องของการใช้งานตัว Reno สิบเอ็ด Pro Plus นิดนึงนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เสริมอื่นครับที่รุ่นน้องมีอย่างเช่นกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ รุ่นพี่ก็มี ไอ อาร์ Infrared รุ่นพี่ก็มีมาให้ นี่คือทั้งหมดของผมกับ Oppo Reno สิบเอ็ด แล้วก็ Reno สิบเอ็ด Pro อีกนิดหนึ่งมาแถมๆให้นะ ใครที่มีงบอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วอยากได้มือถือสักตัวหนึ่งที่โซเชียลมีเดียดี ใช้งานได้อย่างยาวนาน แบตเตอรี่อึดๆ fast charge ดีๆ อุปกรณ์ของแถมครบครัน ประกันจอแตกมีให้อะไรเงี้ยหาซื้อง่ายศูนย์บริการเยอะ Reno สิบเอ็ด ห้าจี ก็โอเคนะครับหรือถ้าคุณมีงบประมาณที่มันเยอะขึ้น แล้วคุณไม่ได้worry เรื่องลำโพงคู่ อยากได้กล้องโหดๆเทพๆเลยพี่ Reno สิบเอ็ด Pro ครับ น่าสนใจ ในวันที่คลิปนี้ออกเพื่อนๆสามารถที่จะไปเดินเล่นเดินช็อปกันได้แล้วที่ช็อปใกล้บ้านจะเป็นช็อป Oppo ก็ได้หรือจะเป็นช็อป Operator ทั้งหลายแหล่ที่มี Oppo วางขายอยู่นะครับลองไปจับลองไปคลำดูก่อนว่าเอ้ยมันเราชอบหรือเปล่าลองฟีเจอร์กล้องไหมลองเปิด bokeh กล้องดูว่าเฮ้ย bokeh แบบนี้เรา happy ไหม feeling การใช้งานเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าชอบก็จัดได้เลยมันมีความคุ้มค่าในตัวมันครับอย่างที่บอกว่าถ้าคุณเอาราคา หมื่นห้าพัน มาหาร ห้า ปีอ่ะมันจะเหลือประมาณปีละ สามพัน บาท คุณเหลือปีละ สามพันน่ะอย่างคุ้มนะครับ Oppo Reno สิบเอ็ด นะ ใครอยากเรา test อะไรเพิ่มเติมเทียบกับ iPhone เพิ่มเติมเทียบกับ Android ตัวอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวจัดให้วันนี้ผมตั้มกับ Oppo Reno สิบเอ็ด แล้วก็ Reno สิบเอ็ด Pro ห้าจี ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีอย่าลืมนะครับไปดูคลิป unbox แกะกล่องด้วยนะครับในนั้นจะมีสีแล้วก็ spec แบบละเอียดอยู่นะบ๊ายบาย